งวด 20 งวดคุ้มครอง คุ้มครองถึง ประมาณนี้แหละ
2 ปีแล้วเดทเลย
ใช่ ก็ แล้วแต่ว่า ใครวัดดวงกันอะว่าใครจะอายุยืน ใครจะอายุสั้น แต่ว่าถ้าเป็นที่ขายเขาก็ยังขับรถขับลาเองได้ทำทุกอย่างเองได้เนาะที่อเมริกาเนี่ยนะคะ เออเขาทำทุกอย่างเลย80 90ยังสติสตังดีอยู่แต่บ้านเราอะ60ก็บอกว่าแก่แล้วอะแต่ที่นี่นะคะ อายุ60ก็คือวัยรุ่นอยู่นะคะ ถ้าอายุ60เนี่ยเออก็คือวัยผู้ใหญ่วัยผู้ใหญ่ของที่อเมริกา อย่างพี่กล้วยอยู่ที่เนี่ยพี่กล้วยกลายเป็นแบบว่าเหมือนวัยรุ่นของที่นี่เลยอะ่ะ เออ มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าคนที่เนี่ยอายุยืนมาก 94 ยังขับรถได้สบายสบายอยู่เลยค่ะ
แข็งแรงเนาะ
เออเพราะฉะนั้นอ่ะพอพี่มาเห็นสังคมที่อเมริกาเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้พี่ต้องเตรียมงานแล้วก็เตรียมเงิน เพราะว่า เราจะดู